สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมโปรรันจากสถาบันสอนกอล์ฟ Alpha Golf Academy ครับ เชื่อว่าท่านนักกอล์ฟหลาย ๆ ท่านที่เพิ่งกลับไปเข้าสนามไดร์ฟได้กลับไปซ้อมเนี่ยครับก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับการ Take away นะครับบ้างก็คือ Take away มาแล้วหน้าไม้เปิด บ้างก็อาจจะ Take away มาแล้วลำตัวไม่มีการขยับนะครับ วันนี้ผมโปรรันมี drill ดี ๆ นะครับมาแนะนำนะครับ เพียงแค่ใช้อุปกรณ์ก็คือแค่ไม้กอล์ฟอันเดียวนะครับ drill นี้เนี่ยช่วยให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ยสามารถที่จะ Take away ขึ้นมาแล้วลำตัวมือเดินทางไปพร้อมกันนะครับ หรือที่เขาเรียกกันว่า sync กัน และยังช่วยให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ยสามารถเก็บหน้าไม้ให้ square ได้ในขณะของการ take away นะครับแบบฝึกหัดอันนี้เนี่ยนะครับวิธีการทำก็คือ เราจะเริ่มจากการจับ grip นะครับ โดยที่ให้ grip เนี่ยมันทิ่มอยู่ตรงพุงของเรานะครับเราลองจับไม้ไว้ที่มือซ้ายมือเดียวนะครับ มือขวาเอาไขว้หลังไว้ ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราทำท่า take away ขึ้นนะครับแล้วมันมีแค่การขยับแขนอย่างเดียว จะสังเกตเห็นว่าตรงก้น grip ตรงนี้นะครับ จะหลุดออกจากพุงผมนะครับ จะเป็นท่านี้ ซึ่งถ้าเกิดมองจากทางด้านข้างนะครับ จะเห็นว่าหน้าไม้เนี่ยค่อนข้างเปิดครับ สันตรง leading edge ตรงนี้เนี่ยจะไม่ขนานกับกระดูกสันหลังครับ แต่ถ้าเกิดเราเอาไม้ทิ่มพุงไว้ แล้วตอนเรา take away ขึ้นนะครับ มีการขยับลำตัวไปพร้อมกับมือ จะสังเกตเห็นว่า leading edge ตรงนี้นะครับ จะขนานกับกระดูกสันหลังผมครับ เพียงแค่นี้นะครับท่านนักกอล์ฟก็จะสามารถได้ take away ที่มีลำตัว sync กับมือในการขึ้นไม้ไปต่อ แล้วไม่ทำให้ลำตัวหยุดนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมโปรอลันขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ